แล้วของ
อันนี้เอาให้
มงคล
แม่น เอาให้บ่ครับนี่
มอบให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจครับ เพิ่นมีบุญวาสนาหลายกว่าผม ผมเก็บไว้โดนแล้ว ได้มาจากวัดป่าด่านมา อำเภอบ้านม่วงครับ
ความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้บ่ได้บอกให้ไผมาเชื่อ อย่างที่เฮาเห็นนะพี่น้องนะ นะครับผม ผู้ใดเชื่อและศรัทธาปาฏิหาริย์จึงบังเกิดนะครับ อุ๋งอิ๋งบ่แม่นผู้วิเศษวิโสนะครับ แต่เฮ็ดแล้วสบายใจนะครับพี่น้องครับ เอ้า สวัสดีครับ สวัสดี FC คนมักหมอลำ คนเบิ่งหมอลำสู่ผู้สู่คนนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่สำคัญขาดบ่ได้ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งสู่ผู้สู่คนนะครับผม ขอบพระคุณทุกๆ ท่านที่เข้ามาติดตามชม เข้ามาติดตามเบิ่งในช่องของคนมักหมอลำนะครับ บ่ว่าสิเป็นทางเพจหรือทาง YouTube เนาะพี่น้องเนาะ ขอบพระคุณอีกครั้งครับ ในการกดใจ กดไลค์ กดแชร์ รวมไปถึงกดติดตามและแสดงความคิดเห็นเนาะพี่น้องเนาะ เอามาเข้าประเด็นของเฮาครับพี่น้องครับ เมื่อคืนนี้หลังเวทีมีอีหยังเกิดขึ้นแน่นะครับ เช้ามาเฮาก็สิมาเล่ามาเว้ามาคุยกันเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ลางคนนะครับบ่ได้เบิ่ง เพราะว่าเพิ่นลงคลิปดึกนะครับ ผมก็สินำคลิปกลางคืนมาเล่ามาเว้าสู่ฟังอีกจักรอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ความเป็นไปเป็นมาของคลิปเฮาต้องขออนุญาตทางด้านเสี่ยนนท์นะครับ นำคลิปของเพิ่นมาประกอบนะครับ พี่น้องครับ ในคลิปของเฮานะครับ ไปไสก็อบอุ่นอีหล่าอุ๋งอิ๋ง บ่ว่าสิเป็นทุกพื้นที่ภาคกลาง ภาคอีสานนะครับ รวมไปถึงพี่น้องครับ จักหน่อยสิได้ขึ้นเหนือได้นี่พี่น้อง ผมเชื่อว่านะครับ อีกบ่ดนนะครับ อีหล่าสิได้ขึ้นเหนือแน่นอน FC ทางเหนือก็หลาย ทางใต้ก็หลายพี่น้อง ก็อยากเห็นอยากเบิ่งอยู่ อาจจะได้ไปมินิคอนเสิร์ตก่อนก็เป็นได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่มื้อคืนนี้ครับ อบอุ่นแฮงไปสกลนครนะครับ ตั้งแต่เข้าหลังเวทีมานะครับพี่น้อง พี่น้องทางชาวสกลนครเฮาให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ ก่อนกลับนะครับ น้าเพิ่นก็มาส่งอีกพี่น้องครับ อย่างที่เฮาฮู้เนาะ น้าของอีหล่านะครับ เพิ่นไปทำมาหากิน ไปอยู่ทางสกลนครนะครับ เมื่อคืนเพิ่นก็ได้มาส่งนะครับ แต่นะครับพี่น้องครับ มาพูดมาเล่าถึงตอนอีหล่ามาถึงก่อนเนาะ เมื่อคืนนี้ครับพี่น้อง อันนี้ผมต้องบอกว่าความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการชมนะครับ บ่เชื่ออย่าลบหลู่พี่น้องครับ ผมสิเว้าผมยังขนลุกเนาะ ตำรวจวัยเกษียณครับพี่น้องครับ เมื่อคืนนี้นะครับ เอาพระมาให้อีหล่านะครับ เฮาเคยเห็นเพิ่นเอา มี FC คนหนึ่งเนาะ เพิ่นเอาพระพุทธรูปมาให้ หลายคนได้โชคได้ลาภนำเพิ่นนะครับ เลขใต้ฐานพระ รอบนี้หลายคนส่อง หลายคนแนมนะครับ เห็นพระ หลายคนไปหาเบิ่งเลขหาเบิ่งเบอร์นะครับ ผมต้องบอกไว้ก่อนนะ แล้วแต่บุญวาสนาพี่น้อง ถ้าเพิ่นบ่ให้เบิ่ง เพิ่นบ่ให้เห็น เฮาก็บ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อคืนนี้คือกันพี่น้องครับ หลายคนถ่า หลายคนคอง จอบเบิ่งหม่องนั้นหม่องนี้ยังบ่เห็นอยู่ครับ แอดมินก็บ่เห็นคือกัน แต่นอกเหนือไปกว่านั้นครับ หลังจากให้พระแล้วพี่น้อง เพิ่นเอานะครับ สัญญาพี่น้องครับ สัญญากู้ยืมเงินมาให้อีหล่าจับ มาให้อีหล่าเฮ็ดพี่น้อง คือให้ลูกหนี้นี่มาใช้หนี้เพิ่นนะครับพี่น้อง อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะ เดี๋ยวหลายคน โอ้ อยากได้หนี้คืน อยากได้นั่นคืน เอาอันนี้ไปให้อีหล่าจับนะครับ แล้วคือบ่ได้นะครับ หนึ่ง อันดับแรกเจ้าต้องเชื่อและศรัทธานะครับ สอง รักษาศีลห้านะครับ พี่น้องครับ ซึ่งผมสิย้ำอยู่ตลอดเนาะ ถ้าบ่เป็นคนดีเฮ็ดจั่งใดมันก็บ่ได้พี่น้องครับ นี่ต้องบอกไว้ก่อนเนาะ ผู้ลางคนบอกอยากได้ อยากถืกเลข อยากถืกหวยรวยเบอร์ ไปขอบนบานศาลกล่าวกับอีหล่าอุ๋งอิ๋ง แต่ประพฤติตัวบ่ดี มันก็คือเก่านะครับ ต้องมีหลายองค์ประกอบนะครับ อุ๋งอิ๋งบ่แม่นผู้วิเศษวิโสนะครับ จับแล้วสิได้เลย บ่แม่นครับ อุ๋งอิ๋งมีคุณค่าทางจิตใจของ FC นะครับ แต่แนวที่เฮามองบ่เห็น เฮาก็บ่ลบหลู่ แม่นบ่พี่น้อง ต้องบอกไว้แบบนี้นะครับ พี่น้องครับ เอาบรรยากาศเป็นจั่งใด เพิ่นเว้าอีหยังแน่นั่นหรือนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันนะครับ พี่น้องครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ กิริยาวาจาอะไรที่ผมบ่สุภาพ ที่ผมพูดออกไปแล้วมันบ่ควรนะครับ ต้องกราบขออภัยไว้ ณ ที่ตรงนี้ด้วยเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีเจตนาบ่ดีนะครับ พี่น้องครับ เอาไปเบิ่งกันครับ พี่น้องครับ
เราซะ ครับ
ผู้ใดถ่ายรูปเพิ่น
โอ้ สวยงามมาก ภาพวาดแล้วนี่ไหม
เออ โอ้ วาดเองบ่ครับเนี่ย
โอ้ นี่คุณพ่อวาดเอง
ป๊าด
วาดเองเลยครับนี่
อันเห็นอีหล่าอยู่ในไปเฮ็ดบุญ เพิ่นก็เลยว่า โอ้ เป็นตาแพง วาดก่อนเพิ่นว่า ที่แรกเดี๋ยวไปให้อยู่ศรีสะเกษ อาจารย์บ่เห็นลูกเลย
มาถ่ายรูปเอาเด้อครับ มาถ่ายรูปเอาแม่
ต้องตั้งใจมากขนาดไหน
ให้พ่อถ่ายรูปกับอันนั้น
เอาถ่ายครับ พ่อคือบอกไปถ่ายพ่อ
มาเดี๋ยวถ่ายให้ก็ได้ครับ
ถ่ายให้ก็ได้พ่อ เสียรถครับ
พ่อเป็น
อีหล่ามาใหม่ๆ เนาะลูกเนาะ
ครับเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวรถนี่ก่อน หนึ่งสองกล้องนี่ครับ โอเคครับ
จ้าอุ้ยอันนี้เนี่ยอีหล่า
เอา พ่อครับ
ครับขอบคุณหลายๆ
ทานได้ไหม
อีกเนาะ
เอาไปขายน้ำยาย
เอามือซ้ายจับไปตาเนี่ย
โอ้ยยังไง
มือซ้ายมือซ้ายมือซ้าย
เอา
เอามือ
เอาว่า
มือซ้ายจับ
ครับไม่ได้ขายด้วยลูกเด้อเอา
ได้ค่ะ
จ้า ยายก็สิมาเฮ็ดมาไล่ให้อีหลาอยู่ใส่กะยาได้ยายสิไปเลยได้สองตายายอันนี้ อยู่ไกลก็สิไปเด้อ
อันนี้คุณพ่อเรา โทรหาเรามารอตะเวนไปด้วยนะ
อยู่ฝากกรุงเทพก็สิไป
ของ
อันนี้เอาไห้
มงคล
เอาไห้บ่ครับนี่
มอบให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจครับเพิ่นมีบุญวาสนาหลายเพราะผมเก็บไว้โดนแล้ว ได้มาจากวัดป่าดานมา อำเภอบ้านม่วงครับ
วัดด่านมา
สมเด็จครับวัดด่านมาอันนี้เป็นดอกไม้ก็เลยใส่
เอา
พอเราเป็นตำรวจเกษียณมาสั่นว่า
เสียณแล้วครับ
นี่ยังก็ มีเลขบ่ที จักเดียวละ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ไม่ได้ปิดไฟ
เป็นได้
ตายไหมแล้วหน้าผมบ่เห็น
บ่เห็นหน้าตาบ่
บ่เห็นหน้า
เมตตาแม่ คือเขาโกง ทั้งเฮือนทั้งดินเขาธนาคารแล้วเขาบ่นั่น ก็เลยยากสิเว้าใดคันเว้าแห้งก็เจ็บก็ปวด
อันนี้ให้น้องเฮ็ดจังใดจ้า
ไอ้เพิ่นมาใส่หนีใส่สินจ้ะ
เอาอธิษฐาน
ครับเอา
จะแม่นผู้น้อยเนาะอันนี้จับเด้อเป็นตาแบงเด้อ
อันนี้หลานถ่ายรูปก็พอแน่พอเพิ่นค่ะ
จะมือเลยกระโกง
หนึ่งสองสาม
ขอซื้อบ่ทันถือ
เรียบร้อยค่ะ
เอามือข้างในใบจังค่อยสิได้
ครับ
เอา
โทรศัพท์
โทษ
มาตั้งพี่เลยครับ
เด้อ
เราถอยหลังหน่อยนะคะ
อะไรกับแม่นบ่
แมน เสร็จแล้วค่ะ โอ้ยเอา
แม่พยานแต่บ่ได้คุยกัน มาแม่ผู้ใดถ่ายรูปมาเด้อ
ป้าชุดไหม ผมกับสีชมพู
วันนี้นะก่อนเพิ่นไปมาไล่เองเด้
อันนี้หน้าเพิ่นค่ะ ที่เคยมาหาตอน รอบนี้น้ามาสองคนติลูก รอบที่แล้วมาคนเดียว
รอบหน้าก็มีตัวน้อย
รอบหน้าก็มีตัวน้อยมานำซั่น
ตั้งโจทย์ยากจะโอ้ยตาย ตาย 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 น้ำป้อนเปล่าหาเงินเด้อ
ไปเร็วๆ คน
หากันเนาะ ก็ได้เลยเนาะ
บอกให้นะก่อน
<laughs>